แจ้งข่าวนะครับ วันนี้การซ่อมทางที่สวีแสงแดดเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ให้ขบวนรถผ่านได้แล้ว รถสายใต้นะครับ ที่ประสบเหตุน้ำท่วมนะครับ จนต้องงดเดินรถตอนนี้ก็สามารถกลับมาเดินได้ ตามปกติเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ยกเว้น สายนครศรีธรรมราชที่ตอนนี้ปรากฏว่าที่นครน้ำท่วมนะครับ รถที่เข้านครศรีธรรมราชไม่สามารถเข้าได้ ก็จะงดเดินรถช่วง ชุมทางเขาชุมทองถึงนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนรถที่ได้รับผลกระทบก็จะมีอยู่แค่ขบวนเดียวนะครับ 85 86 ตอนนี้เอา86ออกต้นทาง นครมาไม่ได้นะครับ แต่ตู้ที่ตัดสุราษฎร์ไว้เดี๋ยวจะฝากพ่วงมากับ 84 85 คืนนี้นะครับ น่าจะไปแค่ทุ่งสงนะครับ เดี๋ยวผม เช็คข่าวแล้วยืนยันอีกทีนะฮะ